เรียนท่านประธานสภาที่เคารพค่ะดิฉันนางสาวณัฐจิรา อิ่มวิเศษสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครราชสีมาเขต 4 พรรคเพื่อไทยค่ะวันนี้ดิฉันมี2เรื่องปรึกษาหารือท่านประธานด้วยกันค่ะโดยเรื่องแรกนะคะดิฉันได้รับเรื่องจากทางท่านนายกตำบล เทศบาลโพกลางนะคะและประชาชนค่ะบริเวณแยกดังกล่าวนะคะคือแยกถนน3064และถนนหมายเลข304ค่ะเป็นบริเวณหน้ามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีนะคะกับตำบลโพกลางค่ะแยกดังกล่าวนะคะเข้าไปเทศบาลตำบลโพกลางค่ะข้อมูลพื้นฐานของตำบลโพกลางนะคะมีประชากรประมาณ 30,000 คนค่ะแล้วก็มีรถสัญจรผ่านไปมาบริเวณแยกดังกล่าวนะคะ 3,000 คันต่อวันค่ะและต้องการนะคะเปิดจุดเชื่อมไฟแดงบริเวณดังกล่าวค่ะเพราะว่าอีกฝั่งตรงข้ามนะคะเป็นมหาวิทยาลัยแล้วก็โรงพยาบาลค่ะและประชาชนนะคะตำบลโพกลางนะคะก็ต้องไปกลับรถไกลค่ะถ้าเกิดจะไปมหาวิทยาลัยหรือโรงพยาบาลนะคะดังนั้นจึงขอให้กระทรวงคมนาคมเปิดเชื่อมถนนสี่แยกไฟแดงดังกล่าวนะคะเพื่ออำนวยความสะดวกให้พี่น้องประชาชนด้วยค่ะ เรื่องที่2ค่ะคือเป็นเรื่องสำคัญและเป็นความหวังของคนโคราชอีกครั้งค่ะเดิมทีนะคะจังหวัดนครราชสีมานะคะมีสนามบินนครราชสีมาค่ะแต่อยู่ที่หนองเต็งค่ะอำเภอเฉลิมพระเกียรติก่อนหน้านี้เมื่อไม่นานนะคะได้เปิดใช้สนามบินนครราชสีมาที่หนองเต็งค่ะแต่มีระยะทางนะคะห่างจากตัวอำเภอเมือง32กิโลค่ะใช้เวลาเดินทางเกือบ40นาทีค่ะท่านประธานแต่ไม่นานนะคะก็ไปต่อไม่ได้ค่ะเนื่องจากไกลจากตัวเมืองค่ะมีผู้โดยสารน้อยค่ะและเมื่อหลายปีก่อนนะคะก็คือได้เปิดใช้สนามบินที่กองบิน1นะคะดังภาพขวามือค่ะท่านประธานซึ่งมีรันเวย์แล้วก็มีอาคารแล้วค่ะเพราะฉะนั้นนะคะในเมื่อในวันที่19ที่ผ่านมานะคะจาก หารือจากทางท่านรัฐมนตรีประเสริฐจันทรรวงทองและสสจังหวัดนครราชสีมาแล้วก็หน่วยงานข้าราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะเรื่องขอเปิดใช้พื้นที่สนามบินกองบิน1ค่ะซึ่งทุกส่วนนะคะเห็นพ้องต้องกันว่าสมควรเปิดใช้สนามบินนครราชสีมาที่กองบิน1นะคะก่อนหน้านี้ดิฉันได้ลงพื้นที่แล้วก็ประชาชนก็รับทราบนะคะว่าเห็นพ้องต้องกันว่าควรเปิดที่กองบิน1ค่ะ เนื่องด้วยอะไรรู้ไหมคะว่าประหยัดเวลาในการเดินทางนะคะประหยัดค่าใช้จ่ายค่ะดังนั้นนะคะดิฉันขอวิงวอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะเร่งรัดเวลาในการพิจารณานะคะกลับมาใช้สนามบินนครราชสีมาที่กองบิน1นะคะเพื่อเติมเต็มความหวังให้คนโคราชกลับมามีสนามบินใช้อีกครั้งค่ะท่านประธานขอบคุณค่ะ